ตามบริการที่ไม่พึงประสงค์ของคนใช้มือถือนะครับ ทั้งภาพทั้งคลิป ทั้งข้อความผ่าน SMS นะครับ ถ้าคุณผู้ชมไปเผลอกดรับ แล้วก็ได้มีการเสียค่าบริการแพงเกินกว่าเหตุนะครับ ทางกสทช.เอาจริงแล้วครับ จะปรับแล้วก็ลงโทษผู้ที่ทำแบบนี้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ไปติดตามรายงานกับคุณสุพนันท์ ฤทธิ์มนตรีครับ
คุณได้รับเติมเงิน 60 บาทฟรีกดแล้วก็มีการแนบลิงก์นะครับ พร้อมข้อความต่อท้ายที่ว่าสมัครรับคลิป 5 บาทต่อ SMS นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเผลอกดลิงก์ตามที่แนบนี้มานะครับ อาจจะเป็นการสมัครรับบริการ และอาจจะมีการเสียค่าใช้จ่ายโดยที่เราไม่รู้ตัวครับ ข้อความในลักษณะนี้นะครับทำให้ผู้ใช้โทรศัพท์มือถือหลาย ๆ คนต้องจ่ายค่าบริการโดยไม่รู้ตัว จะมารู้ตัวอีกทีก็เมื่อมีบิลมาเรียกเก็บเป็นค่าบริการเสริมพร้อมกับค่าบริการรายเดือน ที่มีตั้งแต่ 30 บาทจนถึงหลักร้อยบาทก็มีครับ
พอท่านรู้สึกอะไรผิดปกติปุ๊บอันที่หนึ่งแจ้งระงับบริการอันที่สองก็คือขอให้ตรวจสอบว่าเราสมัครจริงหรือเปล่าถ้าเราสมัครจริงเราก็คงต้องจ่ายเงินเข้าไปแต่ก็ยังยกเลิกได้อยู่ดีตรวจสอบแล้วไม่เคยสมัครก็มีก็ต้องคืนเงินทั้งหมดซึ่งผมจะเรียนให้ทราบนะครับมีหลายกรณีที่ตรวจสอบแล้วไม่ได้สมัครจริงๆ
เพื่อเป็นการป้องกันการสมัครบริการเหล่านี้ของลูกค้าโดยไม่ตั้งใจนะครับ ทางเครือข่ายผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือ ได้มีการเรียกดูข้อความที่จะส่งถึงผู้บริโภค ว่ามีข้อความใดจงใจ หรือเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคหรือไม่
เราพยายามทำมาระยะหนึ่งละ ได้ผลส่วนหนึ่ง ผมจะเรียนว่าบางครั้งเราเห็นมาจากโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วย บางครั้งเราเห็นมาจากเว็บไซต์ด้วย อันนี้ก็จะมีหลายส่วนที่มันยังเล็ดลอดเข้ามาได้อยู่ ซึ่งเราก็ยังหาวิธีการอย่างเต็มที่ที่จะบล็อกไอ้ตรงนั้นออกมาครับ
แม้ว่าในปัจจุบันยังไม่มีหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการเอาเปรียบผู้บริโภคออกมาอย่างชัดเจน ว่าการกระทำใดเข้าข่ายหรือไม่เข้าข่าย แต่หากตรวจสอบแล้วพบว่ามีการเจตนาปกปิดหรือหลอกลวงผู้บริโภคนะครับ จะมีความผิดทางกฎหมาย
อันที่หนึ่งคือก่อความเดือดร้อนรำคาญไม่ต้องหลอกลวงนะครับแค่ส่งโฆษณามาซ้ำๆๆๆอันที่สองคือค้ากำไรเกินควรหรืออย่างกรณีที่เราแต่ละคนได้รับข้อความเนี่ย ดูดวงฟรีหรือได้รับเงินฟรีพอกดไปปุ๊บเป็นการสมัครพวกนี้ก็คงต้องมากำหนดในกติกาด้วย
มูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นแม้จะดูเล็กน้อยกับผู้ใช้มือถือแต่ละราย แต่หากพิจารณาจากจำนวนตัวเลขผู้ใช้โทรศัพท์มือถือของไทย ที่มีอยู่กว่า 80 ล้านเลขหมายแล้วก็ หากคำนวณเพียงลูกค้าครึ่งหนึ่งนะครับที่ต้องจ่ายค่าบริการเสริมจาก SMS ลวงเพียงคนละ 10 บาทในแต่ละเดือน มูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นนับพันล้าน ซึ่งผู้บริโภคควรต้องรู้เท่าทัน และรักษาสิทธิประโยชน์ของตัวเอง ธนงศักดิ์ ลิเลิศปัญญากุลถ่ายภาพ สุพนันท์ ฤทธิ์มนตรี รายงาน